เอ่อกำลังเอ้นั่นอยู่ ต่อไปนี่เป็นการประกวดสารพันยาของเอ่อของแม่บ้านระดับตำบลบ้านคอนะคะ อันนี้จะเป็นของเอ่อ กลุ่มแม่บ้านบ้านแค่นะคะ ซึ่งมีคุณครูสุรัตน์บดีเป็นหัวหน้านะคะ ได้ทำเป็น YouTube ไว้
สุภาษิตสภา พวกท่านขออ่อนวอนยามพัก
โอ้ย
ให้เรียนหลาย มีสติปัญญาไว้ จำใส่ใจไม่ลืมเลือนจำใส่ใจไม่ลืมเลือน ขอนิมนต์คุณพระพุทธ พระธรรมสงฆ์จงบันดาล ให้พวกข้าเบิกบานสำราญก่อนต้นว่าไป สำราญก่อนต้นว่า ไป คุณอาจารย์ได้ช่วยให้ ขอจงได้ไม่หลงลืม ยามเมื่อข้าวกรให้อ่อนสอนแก่ผู้ฟังให้อ่อนสอนแก่ผู้ฟัง ทุกท่านที่รับฟังจงระวังช่วยคุ้มครอง คุณคุณจงปกครองช่วย
ทำทุกอย่างที่ตัวเองนั้นต้องอัดไว้ แต่แม่อบเชยจะลง YouTube ไว้เป็นของตัวเอง YouTube ช่องแม่อบเชยเผยใจไทยเฮานะจ๊ะ ติดตามด้วยทุกคน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เรื่องเกี่ยวกับบ้านเรานี่แหละ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
กิจกรรมภายในบ้านเรานี่แหละ
อะภิวาเท
เมื่อก่อนก็จะมีอ่า YouTube โฮมสเตย์
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ทุกอย่างที่กิจกรรมในบ้านเราแม่อบเชยจะลงไว้
เท
ก็พากันสนใจแล้วก็ติดตามด้วย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโต
ก็คืออย่างนี้แหละสารพันนี้ก็
ภะคะวตา ธัมโม
อ่าทำไว้
ธัมมังนัม
อ่า จะได้รู้ว่าอันไหนที่บกพร่องอันไหนที่ไม่ถูก
สสา
อันไหนที่ไม่ชัดเจนเราจะได้มา
ธัมมังนัมสสา
เอ่อพิจารณาตัวเอง
มิ
อันนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านวัยกลางคนนะคะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ
เสียงก็รู้จักอึกกระทึกหน่อยเพราะว่าคนเยอะระดับตำบล ประกวดกัน หอมหอมเจียวไข่ก็หอมหอม <laughs> หอมมาก <laughs> จะเสร็จแล้ว <laughs> เนี่ย หอมมากเลย หูก็ฟังมือก็ทำ ตื่นมาล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้ว <laughs> ล้างล้างจานล้างอะไรเสร็จแล้ว ก็เลยต่อจากนั้นก็จะทำกับข้าวกันนี่
อิติปิโส ภะคะวา
ทอดไข่แม่อบเชยจะประมาณนี้นะเต็มกระทะเลย แปลกแปลก
วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา
ฟังไว้จะได้แก้ไขตัวเอง ถ้าอันไหนที่ไม่ไอ้นั่น อันไหนที่ไม่ถูกอันไหนที่ไม่ไอ้นั่นก็แก้ไข
สุวิสุทธสัญญา ตันมูลทะเลมา บ่มีฝน มีหมองมัว หนึ่งใน พระไทยทาน
เสร็จแล้วนะ
ก็เบิกบานคือดอกบัว
บ้างมึงหลบไป
มีบ่
หาอะไรจะปีนขึ้นหาอะไร
สุรคนทกำจร
เก็บของก่อนนะคะ
องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ทั้งสากล โปรดหมู่ประชากร มาละโอ พระกันดา
เสร็จแล้วก็ใส่หม้อ
ชี้ทางบรรเทาทุกข์
เจียวไข่เจียวไข่แม่อบเชยจะประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้นุ่มๆ แม่อบเชยไม่ชอบที่เจียวแล้วก็อันแข็งๆที่เป็นแผ่นมีแต่ไข่ อันนี้จะต้องมี หมูสับด้วยนะคะ ไข่เจียวหมูสับ ใส่หมูสับด้วย หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใครอยากทำตามก็ได้ กิน กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก
ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา
เนี่ยใส่หม้อเลยไปวัดเลย ใส่หม้อเลย
สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอ พระคุณน้อม
อันนี้เป็น สวดมนต์โหมดทำนองสารพันยะสมัยเป็นนักเรียน เพิ่นเอามาฟื้นฟูใหม่ ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ เพราะไว้ขนาดเราจะต้องเอาสารพันทำนองอีสานโบราณเราแหละ แต่นี่เพิ่นเอาของ เด็กมา มาให้ลองไอ้นั่นกัน <laughs> เมื่อก่อนนี้เคยสวดทุกวันวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ เป็นการสวดมนต์ยาวอย่างนี้สมัยเป็นนักเรียนเนาะใครๆก็คงเคย ก็เลยทำได้ ได้แล้วเตรียมหมด ทีนี้ก็เอาข้าวเจ้า
ธรรม คุณากร ส่วนชอบสากล ดุจดวงประทีปชัชวาล
แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแบบเมืองยนต์ และกล่าวกับทางนฤพาน สมได้สาวกพิสดาร อันลึกโบราณ
พิสูจน์พิเศษสุด
สาย
อีกทางต้นทางคันไล นามขนานขานไข
ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะครอง ให้ร่วงรู้กอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนพุทธองค์ นบธรรมจำนง
ด้วยจิต
ด้วยจิตและกายวาจา
และกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สา
สาวก
วกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา
รับปฏิบัติมา
แต่องค์สมเด็จพระ
สมเด็จพระ
วัน เห็นแจ้งจตุสัจเจ็ดปันรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เดินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกา และเกิดวิบูลย์พูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์ อุดมดิเรกวิลักษใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโพทัสเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ พระวิสุทธสัจจา ตรัสรู้อนุตตรสมา ธินโพธิบัลลังก์ อุณมา สหัสสะพาหุภา หุวิชา วิชินทัง ขี ริเมขลาปะตัง